สวัสดีครับผมทุกคนอยู่ใน map Drive World เนี่ยครับผมวันนี้อยู่กับรถ Horizon Extreme ไหมครับผมนี่ ใน quest รายสัปดาห์สอนไปแล้วเด้อรีบทำก่อนหมด ก่อนก่อนหมดนะฮะอีกสี่วันเท่านั้นนะครับ quest ดีทุกวันเสาร์นะครับผมเจ็ดโมงหรือเปล่า จำไม่ได้แต่แต่จำได้ว่าตื่นมาปุ๊บมันก็รีแล้วนะครับโอเคมาสอนแต่งกันเลยดีกว่านะครับคันนี้ก็ น่าจะได้ drift นะ แข่งน่าจะไม่รอดนะครับคันนี้ โอเคเราแต่งตามนี้เลย drift ว่าแต่งถูกมากเลยครับใช้แค่ สามอันเองในส่วนห้องเครื่องนะฮะนี่แต่งแค่นี้ หนึ่ง สอง สามครบจบเรียบร้อย สามอันนี้ แล้วก็เบรกด้วย ช่วงล่างนี่สำคัญมากเลยนะครับปรับตามนี้เลย นี่ปรับตามนี้ อันนี้เป็นยี่สิบสองนะฮะใครรู้สึกว่ารถยังหมุนอยู่ปรับเป็นสิบหกนะครับผมแต่ผมว่าโอเคละ แล้วก็เซลซี่ด้วยฮะสำคัญนะครับ เอ้ยเฮ้ยกดผิด ในตัดด้วยแต่ใครไม่มีเงินก็ไม่ต้องซื้อก็ได้ฮะไม่ต้องซื้อเราไม่ใช้อะ ชุดเกียร์ไม่ต้องซื้อผม drift ไม่ถึงเกียร์สิบอยู่แล้วเรา drift อยู่ประมาณ สามสี่ เกียร์นะครับอยู่แค่นี้ ยางก็เป็นยางแข่งดีกว่านะครับผมยางแข่งกับสองอันนี้ ถ้าเป็นยางธรรมดามันจะไหลนะครับ โอเคครับผม น่าจะแค่นี้เนาะ ไปครับเลย เอา เมื่อกี้อะไร อันนี้ก็ถือว่า drift ดีอยู่ระดับปานกลางเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไป drift เล่นกันให้ดูนะฮะ เอาไปตรงนี้กัน แต่โค้งเล็กๆไม่ค่อยแนะนำนะครับคันนี้ก็ อาจอาจอาจจะต้องขับช้าๆนิดนึง ไปครับ drift เลย อ๋ออันนี้เป็นโค้งยาวนี่หว่าต้องใช้ในโตนิดนึงฮะ ไปกดในโตไป ไปครับข้างหน้า ปึ๊บ ได้อยู่ครับได้อยู่ ถอยหลังนิดนึงเข้าโค้ง <laughs> ไหวหรือเปล่าเนี่ยไปถึงผมอะไหวหรือเปล่า ได้อยู่ครับได้อยู่ รีบไปทีนึงได้ครับ ตัวนี้ หมุนมาก็ยังอยู่ยังอยู่ใช้ได้ใช้ดี นี่เลยครับ โอ้โหบอกเลยเอาเรื่องนะคันนี้ดิฟสนุกเลย ไปครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับคันนี้เดี๋ยวผมลองไปดิฟ ลงเขาดูแล้วกัน <laughs> ไม่รู้จะไหวไหมนะครับ ว่ามันโค้งเล็กอยู่นะเดี๋ยวผมลอง ลองดูลองดู ไป ปึ๊บ โค้งแรกนี่ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ โค้งแรกนี่ไหวชิวโค้งต่อไปนี่แหละ คือได้อยู่นะ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ อ่ะจังหวะนี้ โอ้โห ตรงนี้ โอ้เกือบชน <laughs> ดีหยุดทันครับอาจจะได้ยินเสียงคีย์บอร์ดนะครับเพราะว่าตอนนี้ ไอโปรแกรมตัดเสียงรบกวนผมหายไปแล้วทุกคน โอเคครับเอ้ยถือว่าใช้ได้อยู่ เออแต่อาจจะ drift ยากนิดนึงไปครับถอยเข้าช่องไปโอ้โหมันเข้าตรงไหนเนี่ยไม่เห็นเข้าเลย ก็จะประมาณนี้นะครับผมคันนี้ก็มีแต่ง drift แค่นี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย